สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Improve Mindset Channel ที่จะทำให้คุณได้พัฒนา mindset เพื่อผลลัพธ์ที่คุณต้องการค่ะ 10 สิ่งที่เราไม่ควรปล่อยให้คนอื่นทำกับเรา เพราะไม่ส่งผลดีต่อชีวิตเราเลย คนเดียวที่สามารถจัดการสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตคุณ ควรเป็นคุณไม่ใช่คนอื่น ก่อนที่เราจะโตเป็นผู้ใหญ่ต้องพึ่งพาครอบครัวในการช่วยเหลือและสนับสนุน แต่เมื่อโตเป็นผู้ใหญ่จำเป็นต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญด้วยตนเอง แต่บางครั้งคนอื่นก็เข้ามามีอิทธิพลต่อชีวิตคุณอย่างไม่ใช่ธุระกงการอะไร ซึ่งต่อไปนี้เป็น10สิ่งที่ไม่ควรปล่อยให้พวกเขามีอิทธิพลต่อคุณค่ะ ข้อแรก ลากคุณเข้าสู่การอภิปรายที่ไร้เหตุผล ไม่ต้องเสียเวลาพยายามพิสูจน์อะไรให้กับบุคคลที่เชื่อมั่น และยอมรับเพียงเหตุผลของตัวเองเท่านั้น จริงอยู่ที่มีคนพยายามเข้าใจคุณ แต่พวกเขาไม่สามารถทำได้เลย พร้อมกันนั้น มีคนที่ไม่พยายามเข้าใจคุณ ซึ่งไม่คุ้มค่ากับการเอาเวลาไปต่อล้อต่อเถียงด้วยค่ะ 2. หลอกลวงคุณ ยิ่งพยายามไม่สังเกตว่าคนคนนั้นกำลังโกหก พวกเขายิ่งเร่งสับเปลี่ยนให้ดูเป็นความจริงขึ้นเท่านั้น หากจับโกหกคุณได้ อย่าเก็บเงียบ ความอดทนของคุณจะทำให้อะไรๆมันแย่ลง และคนหลอกลวงจะรู้สึกว่าคำโกหกนั้นมันได้ผล ฉะนั้นอย่าอดทนต่อการโกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่า 3. ทำให้คุณรู้สึกอับอายเกี่ยวกับเรื่องในอดีต มีผู้คนพร้อมเสมอที่จะเตือนคุณถึงความผิดพลาด และความล้มเหลวในอดีตของคุณ แต่อดีตของคุณก็เป็นของคุณ และทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ชีวิตคุณ และไม่ควรปล่อยให้ใครทำให้คุณรู้สึกละอายใจได้ 4. ละทิ้งงานอดิเรกที่คุณชื่นชอบ เมื่อทำอะไรบางอย่างที่สำคัญสำหรับตัวคุณเอง ก็รู้สึกมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก ถ้างานอดิเรกของคุณทำให้คุณยิ้ม และทำให้คุณมีความสุข ก็จงมุ่งมั่นในทิศทางที่ถูกต้อง อย่าปล่อยให้คนอื่นยืนขวางระหว่างคุณกับความสุขของคุณ ถ้าเขาไม่ชอบเหมือนกับคุณ มันเป็นปัญหาของพวกเขา ไม่ใช่เรื่องที่คุณต้องกังวลค่ะ 5. โน้มน้าวให้คุณอยากได้อยากมีมากขึ้น สิ่งสำคัญคือต้องขอบคุณสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ หากคุณต้องการสิ่งที่เกินกว่ากำลังของตัวเอง และปล่อยคำพูดคนอื่นให้มีอิทธิพล นั่นคือการยอมแพ้ตัวเอง จงชื่นชมสิ่งที่มี นั่นคือจุดเริ่มต้นของความสุขค่ะ 6. ทำให้คุณเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ดี มีผู้คนที่กลัวการเปลี่ยนแปลง พวกเขาไม่ต้องการที่จะปรับเปลี่ยน หรือไปทำความคุ้นเคยกับสิ่งใหม่ๆ ดังนั้นคุณควรปฏิบัติตามความเห็นของคุณ และพยายามอย่าปล่อยให้คนอื่นมีอิทธิพลต่อความคิด คนเหล่านี้ถูกควบคุมโดยความลังเลและความกลัว 7. ชักจูงให้คุณลองเสี่ยง เป็นไปไม่ได้ที่จะบรรลุสิ่งใดโดยไม่ใช้เวลาและความพยายาม มีคนที่สามารถบรรลุเป้าหมายได้อย่างง่ายดาย ด้วยมีวิธีการที่แตกต่างกันในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน แต่การทำตามวิธีที่พวกเขาเห็นว่าดี อาจไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองต้องการ การเชื่อในตัวเองและเชื่อมั่นในอนาคตของคุณ คือจุดเริ่มต้นของเส้นทางสู่ความสำเร็จค่ะ 8. ทำให้คุณเลิกตามหาความฝัน สิ่งที่มีค่าไม่ใช่จะได้มาง่าย เส้นทางสู่ความสำเร็จมักถูกปูด้วยความท้าทายมากมาย เช่น การวิจารณ์ในเชิงลบ การไม่พอใจ สิ่งเหล่านี้สามารถเอาชนะเราได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเพื่อนๆและญาติของเราไม่เชื่อในตัวเรา ในตอนแรกทุกคนย่อมต้องเผชิญกับการวิพากษ์วิจารณ์และปัญหาต่างๆ แต่ความท้าทายดังกล่าวทำให้เราเข้มแข็งขึ้น ถ้าคุณรู้จริงๆว่าต้องการอะไร จงทำตามความฝันของคุณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามค่ะ 9. อยากให้คุณยอมแพ้กับความพยายาม บางครั้งเมื่อเป้าหมายเกือบสำเร็จ เราพบปัญหาบางอย่างที่ทำให้เราเสียใจ คนที่ห่วงใยจะเข้าใจว่านี่คือเวลาที่คุณต้องการกำลังใจมากที่สุด และพวกเขาพยายามที่จะเชียร์คุณหรือช่วยคุณ แต่ยังมีคนที่สามารถทำให้คุณสงสัยในตัวคุณ อย่าให้ความคิดเห็นของผู้อื่นมีอิทธิพลต่ออนาคตของคุณ โปรดจำไว้ว่าการเริ่มต้นเป็นส่วนที่ยากที่สุด แต่นั่นเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมและมีความสำคัญมากที่สุดค่ะ 10. อยากให้คุณเลิกคบเพื่อนคนนั้น สถานการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นเมื่อคนไม่ดีพยายามส่งผลต่อความสัมพันธ์ของคุณกับเพื่อนที่ดี อย่าปล่อยให้คนดังกล่าวพรากคุณจากมิตรภาพที่สวยงาม อยู่กับผู้ที่มีสีสันจะเป็นการเพิ่มความมีชีวิตชีวาให้ตัวเอง ปล่อยคนที่หวังดีประสงค์ร้ายออกห่างจากชีวิตและอย่าเสียใจค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ 10 สิ่งที่เราไม่ควรปล่อยให้คนอื่นทำกับเรา จงอย่าปล่อยให้คนอื่นเข้ามามีอิทธิพลต่อชีวิตคุณ เพราะคุณเป็นคนเดียวเท่านั้นที่จะตัดสินใจเรื่องสำคัญของตัวคุณเอง และเพื่อนำมาซึ่งความสุขของตัวคุณ แล้วอย่าลืมเผลอไปทำสิ่งเหล่านี้กับคนอื่นนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Improve Mindset ซึ่งจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปนำเสนอเนื้อหาดีๆ และมีประโยชน์ต่อผู้ชมต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ